BIOTHERA ครีมปราการผิว 5 ข้อสรุป 1. Skin Barrier สร้างปราการผิวให้ผิวแข็งแรง 2. Soothing ปลอบประโลมผิว 3 ก็คือในเรื่องของ Phyto Whitening 4 ในเรื่องของ Hydrating การเติมผิวชุ่มชื้น Axero นะคะ ตัวนี้ก็คือในเรื่องของการจัดการของ P acne เชื้อสิวนะคะ การยับยั้งการอักเสบ ตัวนี้ช่วยเรื่องสิวด้วยไหมช่วยเลยค่ะ เพราะครูก้อยซีเรียสเรื่องสิวมาก เพราะว่าตอนท้องเนี่ยเป็นสิวค่ะ ตอนไม่ท้องก็ยังเป็นอยู่นั่นแหละ เป็นอยู่บ้าง ตัวนี้ครูก้อยใส่นวัตกรรมที่ชื่อว่า Axero เป็นสิทธิบัตรเหมือนกันบอกแล้วมีสิทธิบัตร 5 ตัวใครกล้าทำบอกเลยทำมาจากพืชวีแกน 7 ชนิดนะ ซึ่งมีงานวิจัยบอกว่ามันช่วยดูแลในเรื่องของสิวตั้งแต่ต้นตอในเรื่องของเชื้อสิว P acne การผลิตน้ำมัน และก็การยับยั้งการอักเสบค่ะ ในตัว BIOTHERA by ครูก้อยครีมตัวนี้แม่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีสารอันตรายอะไรอยู่ที่จะส่งผลต่อทารกในครรภ์นะคะครูก้อยดูมาให้แล้วซีเรียสที่สุดใน 3 โลกคือไม่มีสารอันตราย 20 ชนิดที่จะส่งผลต่อทารกในครรภ์ค่ะ 20 ไม่มีสบายใจได้เลยแม่ถ้าครูก้อยสกรีนมาแล้วอ่ะคือเดี๋ยวครูก้อยใส่ตัวอ่อนครูก้อยก็ต้องใช้ปัจจุบันนี้ก็ใช้ใส่ตัวอ่อนก็คือทาไปเลยทาลากยาวไปเลยค่ะ BIOTHERA ทาตั้งแต่เนี่ยหน้าผากจะหลดลงมาจนถึงหน้าอกได้เลยแม่ตาเตออะไรเนี่ยลากลงมาปากเบิกทาได้หมดปลอดภัยนะคะน้องเมดา3 ขวบขึ้นไปทาได้เลยเป็นสิวต้องทายังไงเว้นไหมบริเวณสิวอักเสบขอตอบนะคะตรงไหนอักเสบให้ทาตรงนั้นค่ะขอคนที่เป็นสิวขึ้นมาหน่อยมา
คือส่วนตัวเป็นคนที่หน้ามันมาก การที่เราหน้ามันเนี่ยค่ะแม่แม่มันก็ส่งผลให้หนูอ่ะเป็นสิวง่ายสิวอุดตันสิวอักเสบอย่างเงี้ยแม่แม่คือมันจะมาเรื่อยๆเพราะว่าเราอะหน้ามัน
และเป็นผลมาจากฮอร์โมนด้วยใช่ไหม
ใช่ เป็นผลมาจากฮอร์โมนด้วยค่ะ
วิธีการใช้ก็คือแม่ปาด1ตักนี่ปาดอย่างนี้ค่ะ1ตักอย่างนี้นะคะแล้วก็แต้มเข้าไป5จุดค่ะ แต้มเลย ซูมเข้าไปเลย อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะคะใครนั่งอยู่ตรงนี้ก็จิกไปเลย
มีผิวขาวอ่อน รู้สึกสบายผิวมากเพราะว่าปกติคนผิวมันจะกลัวการทาพวกมอยเจอไรเซอร์
เพราะกลัวจะทำให้มันกว่าเดิม
ใช่จะทำให้มันเพิ่มแต่จริงๆคนผิวมันคือควรเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าเพราะมันจะทำให้หน้า balance
คราวนี้ลองทาให้ดูเยอะเพื่อให้น้ำแตกนิดนึงค่ะให้แม่เห็นถึงความแตกของน้ำตรงนั้นแหละก็ตบๆให้แม่ดูค่ะ ต้องวนนิดนึงก่อน มันจะเห็นไหมคะมันจะเริ่มเป็นน้ำ
รู้สึกหน้าแบบเด้งๆขึ้นมาทันที
มันจะเด้งขึ้นมาทันทีเลยทาให้ทั่วเลย
รู้สึกหน้าเด้งขึ้นมาทันที
นั่นเห็นไหมคะ
จริงเลยค่ะ
ผิวมันจะต่างกันเลยคุณทาข้างนี้
เซอร์ไพรส์มากแอดมินเซอร์ไพรส์
ก็บอกว่าใส่นวัตกรรมไปตั้ง5ตัว แล้วตรงที่เป็นสิวทาเลยค่ะ ทาไปเลยค่ะเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องของสิวดูแลเรื่องของสิวด้วย คือเราทาเช้าก่อนนอน ก่อนแต่งหน้าถ้าคุณแม่มีครีมอะไรหลายตัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรก เพราะว่ามันแตกตัวเป็นน้ำมันเบาเหมือนกับเซรั่มเลยอะค่ะแต่มันเป็นครีมนะมันจะฉ่ำแบบไม่สร้างความมันคือมันฉ่ำแบบเป็น hydrating อะค่ะเป็นกักเก็บน้ำ เอออ่ะตบมือหน่อยอ่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยแก้มแววเลยอ่ะ ดูแก้มเขาดิ ดูแก้มเขาแบบเป็นเหมือนที่แบบครูก้อยเป็นปะเออ มีความวาวขึ้นมาที อุ้ย สวย เออ สวยทันตาเลยค่ะ เออ